ทีนี้มันจะมีเรื่องเล่าอย่างนี้นะครับเมื่อวานบังเอิญว่ามันมีอะไรที่แปลกๆเมื่อวานมีคนติดต่อมาสองคนเนาะคนหนึงไม่เกี่ยวกับโดนของแต่มีคนหนึงเกี่ยวกับเรื่องของงานนะครับอาจารย์ก็ยังเซอร์ไพรส์อยู่ว่ามาได้ยังไงทีนี้เนี่ยคนที่ติดต่อมาเคยรู้จักกันประมาณ หกเจ็ด ปีแล้วนะครับเคยทำงานบริษัทใหญ่ๆที่อาจารย์มิวเข้าไปเป็นที่ปรึกษาสามเดือนแล้วก็ออกมานะครับคนนี้จริงๆเป็นลูกของผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีเงินนะเอาง่ายๆนะครับแล้วก็ใช้ชีวิตทำงานไม่เคยรู้ตัวเองว่ามีเทวดาแบบที่เรารู้จักกันคือเจ้าของบ้านเป็นใครอะไรยังไงอยู่ๆวันหนึ่งเมื่อประมาณเดือนที่แล้วครับติดต่ออาจารย์มิวมาก็ทักทายกันปกติเพราะว่าเขาเห็นอาจารย์มิวอาจารย์มิวทำเรื่องของดูฮวงจุ้ยดูเรื่องของเทวดาเรื่องของเจ้าของบ้านนะครับแล้วก็ช่วยเหลือคนเขาก็เลยติดต่อกลับมาติดต่อมาครั้งแรกก็เซอร์ไพรส์แล้วบอกว่าถามว่าทำไมถึงติดต่อมาเขาก็เลยบอกว่าก็เห็นว่าทำเรื่องแบบนี้แล้วเขาก็เพิ่งจะรู้ตัวว่าเขามีเจ้าของบ้านอ่ะนะครับทีนี้การมีเจ้าของบ้านของเขาเนี่ยหนึ่งทุกคนจำไว้นะครับการที่มีเจ้าของบ้านอ่ะคุณก็ก็ต้องอาศัยคนที่รู้จริงๆคนที่มีบารมีจริงๆดูเจ้าของบ้านคุณให้ชัดเจนการที่ดูเนี่ย มันไม่ได้ดูได้ทุกคนนะครับส่วนใครก็สมมติว่าคุณไปที่ที่ไหนบางทีครูบาอาจารย์บางท่านก็จะให้รับขันอย่างเดียวแต่ก็บอกบอกเจ้าบ้านคุณไม่ได้ว่าคุณมีเจ้าของบ้านคือใครนะครับแล้วแล้วจะรับขันเพื่ออะไรก็บอกไม่ได้อยู่ๆก็จะให้รับขันน้องคนนี้นะครับเป็นน้องของอาจารย์คืออายุน้อยกว่าอาจารย์แหละก็เลยเรียกน้องเขาก็บอกว่า คือเขาทำงานเสร็จเขาก็ออกจากที่ทำงานซึ่งอาจารย์ก็เซอร์ไพรส์เห็นใน Facebook ว่าว่าทำไมอยู่ๆเขาออกมาเพราะเขาทำงานนานมากที่นี่แล้วก็เป็นตำแหน่งใหญ่มากนะครับแล้วอยู่ๆก็ออกเสร็จแล้วเขาก็มาดูเป็นคนตัวเลขโทรศัพท์ ซึ่งอาจารย์ก็ไม่ได้สนใจอะไรเพราะว่าห่างกันมานานมากแล้วว่าได้ไม่ได้ทักทักทายอยู่ๆเขาก็ทักมานะครับครั้งแรกเลยว่าเขามาทำแบบนี้แล้วเขาก็รู้ว่าเขาเป็นมีองค์อะไรมีทำอย่างไรแต่อาจารย์ก็พอจะรู้แหละว่าการที่เขาไปครอบครูมาหนึ่งเขามีอาการผิดปกติแน่นอนนะครับแล้วเขาก็โดนอะไรบางอย่างครอบมาแน่นอนนะแต่ด้วยความที่เราเป็นครูบาอาจารย์คนละสาย คนละคนกันเราไม่ได้ครูบาอาจารย์เขาเราไม่สามารถจะเอ่ยปากทักเขาได้ทันทีนะครับ เพราะว่าเทวดาเราเนี่ยไม่ไม่ก้าวก่าย ครูบาอาจารย์ของใคร ถ้าสมมุติว่าคุณไปรับเทวดาคนอื่นมาเรียบร้อยแล้วแล้วมาถามอาจารย์มิวคะหนูอยากทราบว่าหนูจะเอ่อเอ่ออยู่กับอาจารย์คนนั้นนานได้แค่อาจารย์จะไม่ตอบนะครับจะตอบไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นก้าวก่ายหน้าที่ซึ่งมันเป็นบาปสำหรับอาจารย์แล้วก็ครูบาอาจารย์ฝั่งอาจารย์มิวนะครับ นอกจากคุณจะบอกว่าอาจารย์คะหนูต้องการจำเริญขันธ์และหนูต้องการไม่ต้องการอยู่กับอาจารย์คนนั้น อันนี้เดี๋ยวจะแก้ไขอย่างนั้นพูดได้แล้วอาจารย์ก็จะช่วยให้นะครับการเมื่อวานนี้คือพีคตรงที่ว่าเขาอยู่ๆเขาทักเข้ามาอีกรอบหนึ่งคือรอบนั้นน่ะหนึ่งเดือนที่ผ่านมาใช่ไหมครับเมื่อคืนทักเข้ามาอีกรอบหนึ่งแล้วเขาก็พยายามจะมาบอกว่าอาจารย์มิวอยากดูเลขเลขโทรศัพท์อาจารย์มิวนิดนึงว่าอาจารย์มิวเป็นยังไงพออาจารย์ให้เบอร์สี่ห้าหนึ่ง สองเจ็ดศูนย์แปดซึ่งหนึ่งซึ่งอาจารย์รู้อยู่แล้วอ่ะเบอร์ของโทรศัพท์ของอาจารย์เนี่ยที่ใช้มา สิบหก สิบเจ็ด ปีตั้งแต่กลับกลับมาจากอังกฤษเนี่ยมันใช้เบอร์เดียวมาตลอดแต่ว่ามันไม่สามารถ ทิ้งเบอร์นี้ได้เพราะเป็นลูกค้านะครับก็เลยต้องใช้ คือทุกคนจะบอกว่าอ๋ออาจารย์มีเบอร์ศูนย์ใช้ไม่ดีนะครับก็ไม่เป็นไรก็อาจารย์ก็ใช้วิธีอื่นเอานั้นข้อหนึ่งข้อสอง อ่าข้อสองคือเขาบอกว่าเริ่มต้นด้วยสี่ห้าคือเซนส์แรงมากใช่เพราะว่าสี่ห้าเป็นเบอร์ของพระนารายณ์ครับ นะครับที่อาจารย์ไม่ทิ้งเพราะว่าเป็นเบอร์ของพ่อท่านนะครับสี่ห้าหนึ่งขึ้นต้นด้วยสี่ห้าคือเขาบอกว่าเซนส์แรงมากนะครับก็ขอบคุณมากทีนี้มันก็เลยเกิดเกิดการแลกกันแลกเปลี่ยนกันเขาก็เลยบอกว่าอยากให้อาจารย์มิวดูให้เขาบ้างนะครับก็มันก็เลยเริ่มออกมาแบบเป็นข้อๆเป็นเป็นแบบเยอะมากนะครับข้อที่หนึ่ง จะลิเลาะจะบอกไว้นะครับ เขาไปครอบเศียรมาเมื่อประมาณ ห้าหก เดือนที่แล้วนะครับโดยที่คนคนนี้เนี่ยจิตใจไม่บริสุทธิ์ตอนแรกเขาก็ไม่รู้หรอกแต่เขาก็ดีใจมากที่เจอใครสักคนหนึ่งที่สามารถบอกเขาได้ว่ามีเจ้าของบ้านคือใครนะครับ แต่เขาก็เหมือนกับทดสอบอาจารย์ ด้วยแหละเขาก็ส่งรูปมานะครับประมาณสามท่าน เขาบอกว่าคนไหนที่โอเคบ้าง อาจารย์วงกากบาทคนหนึ่งผู้ชายนะครับแล้วบอกคนนี้ไว้ใจไม่ได้คนนี้น่าจะเป็นสายดำเขาบอกใช่เลยเขารู้สึกมาสักพักแล้วครับว่า ตั้งแต่ครอบเศียรมานะครับเขามีแต่ตกอย่างเดียวนะครับมีแต่ตก ข้อที่หนึ่งไม่ได้ตกธรรมดานะครับหนึ่งออกจากงาน ออกจากงานเพราะทะเลาะกับเจ้าของ ธุรกิจ ซึ่งคนคนนี้อาจารย์มั่นใจว่าไม่เคยทะเลาะกับใครนะครับเพราะว่าเป็นคนใจเย็นมากนะครับเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะทะเลาะกับใคร นะครับ ออกจากงานข้อที่สอง ความรู้สึกเขาคือ แฟนทิ้ง นะครับแฟนทิ้ง ข้อที่สาม เกิดไปติดยา ตอนนี้ พังหมดเลยครับพังหมดเลยใช้เวลาประมาณห้าเดือนหกเดือนที่ที่ผ่านมาซึ่งคุยไปเยอะมากนะครับก็สรุปตรงที่ว่า คนนี้ มีแม่ที่รวยมาก เป็นเศรษฐีนีเหมือนกับว่าคนที่เป็นอาจารย์ครอบเศียรเนี่ยต้องการเงินของทางแม่เขานะครับก็พยายามจะโอบล้อมให้คุณแม่เนี่ยมาทำบุญกับเขาคุณแม่เขาเป็นเศรษฐีนีต่างประเทศนะครับแล้วเขาต้องการดึงคุณแม่เขามาทำบุญกับกับคนคนนี้แล้วแถมเอา ออกมาให้คนนี้ขายซึ่งผมอาจารย์ดูแล้วมันไม่ใช่อะครับมันเป็นของที่สายดำล้วนๆน่ะแต่คนคนนี้เป็นสายพญาครุฑพญานาคคนที่ตกอับเนี่ยนะครับซึ่งอาจารย์จะต้องดึงช่วยขึ้นมานะครับสิ่งที่จะกำลังจะสอนวันนี้นะครับคือคุณจะไปครอบครูที่ไหนคุณจะไปงานพิธีกรรมที่ไหนขอให้พิจารณาดีๆนะครับคุณมีโอกาสติดของติดเชื้อมาได้นะครับติดเชื้ออาจารย์ไม่หมายความว่าจะพูดไม่อยากพูดว่าโดนของนะครับจะพูดว่าติดเชื้อละกันการที่คุณไปครอบเศียรเนี่ยจะบอกอย่างนี้นะครับก่อนคือการครอบเศียรมันจะมีพิธีกรรมถูกไหมเวลาเขาจะเชิญเทวดงเทวดาชุมประชุมเทวดาเขาจะมีพิธีบวงสรวงซึ่งเทวดาเทวดากับสิ่งที่มองไม่เห็นที่เขาเลี้ยงไว้ก็คือผีวิญญาณเหล่านั้นเนี่ยเขาจะมาชุมนุมกันในวันงานเพราะว่าหนึ่ง เราจะต้องทำบุญในวันงานเขาจะได้บุญกันไปสองจะมีการสวดอะไรหลายๆอย่างการแผ่เมตตาอะไรคือครบชุด ยังไงเขาก็มาเต็มนะครับจะมีทั้งของดำจะของล่างเบื้องล่างจะครูบาอาจารย์เยอะแยะไปหมดเทวดาเบื้องสูงเบื้องต่ำเบื้องกลางมาหมดนะครับ การตั้งจิตก่อนที่คุณจะครอบเศียรเนี่ย มันเท่ากับว่าคุณน้อมรับในการครอบเศียรครั้งนั้นคุณคิดดูว่าประตูทางคุณเปิดประตูบ้านคุณเปิดที่ยอมรับที่จะรับใครเข้ามาในตัวคุณนะในการรับขันเนี่ยกับคนที่ส่งเข้ามาเนี่ยครับมันเป็นสายไม่บริสุทธิ์ประตูคุณเปิดรับทวารคุณเปิดรับทวารทั้งเก้าทั้งอะไรทั้งหมดเนี่ยคุณเปิดรับ เท่ากับเขาส่งมาปุ๊บปังเท่านั้นคุณเข้าบ้านเข้าบ้านคุณแล้วปิดประตูทันที ของเหล่านั้นมันขังอยู่ในในบ้านตัวคุณนี่แหละการครอบเศียรแบบนี้เนี่ยมันแค่จิตแวบเดียวเท่านั้นเองเขาสามารถส่งเข้าประตูบ้านคุณได้ทันทีเพราะว่าน้อมรับเรียบร้อยนะครับ จะบอกว่าคุณเลือกนะครับต้องเลือกอย่าอึกอักอิกอักอะไรก็ไปครอบเศียรนะครับ จะเป็นพระจะเป็นใครก็ตาม นะครับถ้าสงสัยอะไรถามอาจารย์ได้เลยนะครับสงสัยอะไรถามอาจารย์ได้เลยว่าอาจารย์คะหนูจะไปกับคนคนนี้ไปได้ไหมนะครับจะไปได้ไหมนะครับซึ่งเขาอ่ะครอบเศียรมาแล้วพังเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้อาจารย์ก็เช็คดวงเขาเรียบร้อยเขาจะโดนอีกเยอะนะครับแต่ตอนนี้กำลังให้เขากินมังสวิรัติล้างร่างก่อนแล้วก็สวดมนต์ไหว้พระก่อนนะครับ